ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທຸກໆທ່ານ. ວັນນີ້ບ່າວລຸຍມີເລື່ອງລາວຂອງໜຸ່ມໄທຈະມານຳສະເໜີໃຫ້ບັນດາທ່ານໄດ້ຮັບຟັງເນາະ. ກໍຄືເລື່ອງລາວນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຈະໄປຮັບຟັງເບິ່ງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງໜຸ່ມໄທທີ່ເພິ່ນເປີດໃຈກ່ຽວກັບຄำຖາມທີ່ວ່າ ຖ້າຫາກມາຢູ່ໃນຝັ່ງລາວ ຈະຢູ່ໄດ້ບໍ່ ເພາະເຫດຜົນອັນໃດທຸກຄົນ. ເຮົາຈະໄປຮັບຟັງຮັບຊົມໜຸ່ມໄທເພິ່ນອອກມາເປີດໃຈ ຫຼືວ່າຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເພິ່ນ ຖ້າຫາກວ່າໃຫ້ເພິ່ນມາດຳລົງຊີວິດຢູ່ໃນຝັ່ງລາວ ເພິ່ນຈະຢູ່ໄດ້ບໍ່ເນາະ. ທັງໆທີ່ໜຸ່ມໄທຄົນນີ້ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາຝັ່ງລາວຈັກເທື່ອ ຍັງບໍ່ໄດ້ມາສຳຜັດຕົວຈິງ ພຽງແຕ່ເຫັນຜ່ານສື່ທາງໂທລະສັບ ທາງໂທລະທັດ ທີວີຫຍັງທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຈະໄປຮັບຟັງເບິ່ງເລື່ອງລາວນີ້ຈະເປັນແນວໃດ ໜຸ່ມໄທຈະເວົ້າຫຍັງເຖິງປະເທດລາວເຮົາແດ່ເນາະ. ກ່ອນອື່ນບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ ແລະກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ ເລື່ອງລາວນີ້ເນາະ ຈາກຄລິບວິດີໂອຕົ້ນສະບັບຂອງນ້ອງກາຕູນສາວລາວ Channel ທຸກຄົນ ທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ນຳເອົາເລື່ອງລາວເພິ່ນມານຳສະເໜີ ມາແຊແບ່ງປັນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ເຮົາໄປຮັບຟັງເບິ່ງພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາລົມກັນຫຼັງຈາກທີ່ຮັບຊົມວິດີໂອຈົບໄປເນາະ.
สวัสดีค่ะ
น้องการ์ตูนทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกเนาะ ว่างๆ พอดี พรุ่งนี้วันหยุด มีอะไรก็มาคุยพบปะกัน คิดถึง FC ทุกคนนะครับ
สวัสดีนะคะพี่ๆ FC เนาะ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับที่แบบกรณี ก็คือบ่เห็นคนไทยได้ไปอยู่ประเทศลาวปานใด ก็คือ
ว่าลูกเขยไทยมีความรู้สึกยังไง ถ้าให้ไปอยู่ใช้ชีวิตที่ประเทศลาว
ແມ່ນ ກໍເລີຍຊິມາຖາມວ່າ ຖ້າລູກເຂີຍຄົນໄທໄປໃຊ້ຊີວິດຝັ່ງລາວ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຢາກໄປຢູ່ບໍ່?
ผู้ชายไทยได้เมียคนลาวอยากไปอยู่ที่ประเทศลาวไหม หรือยังไง ถามความรู้สึกดูว่าเป็นยังไง ว่าคิดยังไง ไม่อยากไป ຈັກຈັ່ງໃດດອກ การใช้ชีวิตมันบ่คือคนไทย มันต่างกันมาก ต่างอย่างกับฟ้ากับเหวเลย ความเป็นอยู่ การใช้ชีวิต ทางสังคม ทางรอบข้าง
อันนี้เนาะ อยากจะถามพี่อาร์ตว่า พี่อาร์ตยังไม่ได้เคยสัมผัสประเทศลาว ยังไม่ได้เคยไปใช่ไหม อันนี้ยังเลย แต่ว่าวางแผนว่าจะไปปีหน้าเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เคยไป แต่ว่าเขาแบบเห็นมาบ้าง พอเห็นบ้างว่าการใช้ชีวิตของที่บ้าน ที่บ้านน้องอ่ะ จะเป็นมาจั่งใด ลาวก็ฮู้แล้วเนาะ แต่บ่ทันได้ไป บัดนี้ตัดสินใจบ่อยากไป อยู่ลาวเลยบ่ แบบ
บ่อยากไป สมมุติว่า ให้ไปเที่ยวไปเล่นไปได้อยู่ แต่ให้ไปใช้ชีวิต ไปปลูกฝังรากฐาน อยู่ลาวเลย คือสิอยู่บ่ได้ดอก
ย้อนหยัง
มันหลายๆ อย่าง
อินเทอร์เน็ตหรือว่า
ทุกอย่าง การใช้ความชีวิตเป็นอยู่ การกิน การอยู่ การใช้ชีวิต
แม่น
งานการมีเฮ็ดงานมีรายได้ ลงรายได้หยังบ่ มองบ่เห็นอนาคตเลย <laughs> จักจั่งใดดอก คืออยู่นี่คือว่าพอได้ พอมีโอกาสหาได้อยู่นี่ แต่ให้ไปอยู่ลาวนี่ ต่างคนต่างอยู่นะ เห็นเขาอยู่บ้านพี่น้องเรือนเคียงใกล้เคียงก็อยู่ห่าง ห่างเหินกัน 6 โมงปิดบ้าน นอนไผนอนมันแล้ว มันบ่คือคนไทยเนาะ ถ้าว่ากรุงเทพฯ มันก็ครึกครื้นอีก มันก็ชุมชนมันคนมันเยอะเนาะ แต่ไปต่างจังหวัด มันก็พออยู่ได้ หาแนวกิน หาแนวซื้อหยัง ไปตะลงตลาดก็มีของซื้อขายซื้อกินอยู่ตลอดเวลา อยากซื้อหยังก็ไปซื้อกิน แนวเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปอยู่บ้านก็ปลูกผักปลูกสวนหมดแล้ว คันได้ไปอยู่บ้านนะ หลังจากเกษียณนะ แต่คันถามว่าให้อยากไปอยู่ลาวบ่ บ่อยากไป
ถ้าเมียบังคับล่ะ
บ่ไป สิพาเมียไปอยู่บ้านเจ้าของอยู่
เป็นหยังคือบ่ไป
มันจะอยู่ยาก มันการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ หลายๆ อย่าง ทุกสุแนว ชีวิตการเดินทาง สาธารณูปโภคอิหยังเนี่ย หลายๆ อย่าง มันบ่คือ
ก็เห็นหลายๆ คู่เนาะ ที่หมู่เว้าให้ฟังนะ ที่แบบว่าได้ผัวคนไทย แต่ว่าหมู่นั่นที่เว้าให้ฟังอะนะว่า ลาวมีลูกสาวคนเดียว ก็เลยอยากให้ไปอยู่บ้านอยู่ที่ลาวนำกัน พอไปอยู่ได้ 2-3 เดือนนี่มั้ง อยู่บ่ได้ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็บ่แฮง แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นก็บ่มีคือคนไทย เพราะว่ามันอยู่นอกเมืองเด้ แม่น อาหารการกิน ถามว่าอาหารการกินคือกัน คือกันเลย แต่ว่า
แต่ว่ากินได้บ่ กินได้ เพราะว่าคนกินง่ายอยู่แล้ว คือว่าให้มีแนวกินก็กินได้หมดนะ บ่ได้ซีเรียส บ่ได้เรื่องมากว่า บ่ได้ปัญหาเยอะ คำว่าเฮ็ดเองกินเอง ให้เมียเฮ็ดให้กินอิหยังก็ได้ แต่เรื่องการอาหารกินได้หมดแหละ คือว่ามีแนวกินก็กินได้หมด บ่ได้ซีเรียส กินได้ซุแนว บ่มีเกี่ยง บ่มีเลือก กินง่ายอยู่ง่ายอยู่ แต่การใช้ชีวิตมันคือ มันบ่คือคนไทยเนาะ มันยาก มันหลายๆ อย่าง หลายๆ ปัจจัย การงาน การงาน หางานอิหยัง หาเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ หาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะก็
แต่ถ้าอยู่ในเมืองนะ
ค่าครองชีพนี่ก็ถูกเนาะ มันบ่ค่อยมีราคาว่าซั่นเถาะ
ແມ່ນ ຖ້າຢູ່ໃນເມືອງກະໂອເຄ ເພາະວ່າມີເຊເວັ່ນອີເລເວັ່ນນະ ຢູ່ໃນເມືອງ.
ມັນໄກບໍ່?
ແຕ່ກະໄກ ແຕ່ ໂອ້ຍ ຫຼາຍໂລຢູ່ ຂີ່ລົດກວ່າຊິຮອດພຸ້ນ.
ປະມານຈັກໂລລະ ຮູ້ບໍ່ນີ້?
ສົມມຸດວ່າອອກຈາກບ້ານນີ້ ນັ່ງເຮືອນີ້ 6 ໂມງ ໄປຮອດປາກເຊກໍປະມານ 10 ໂມງ 9 ໂມງ ລົດເຮືອເນາະ ໄກຈາກບ້ານໄປຫາກຸງເທບ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ໄປຫາໃນເມືອງຈັ່ງຊີ້. ຕົວເມືອງຈັ່ງຊີ້ ມັນແບບ ແມ່ນ.
ມີຂອງຂາຍແລ້ວກໍຄ້າຍຕະຫຼາດນັ້ນແຫຼະ. ຄັນແມ່ນຢູ່ສີເກດ ຢູ່ຂຸຂັນ ຢູ່ອຳເພີກໍໄປຈາກບ້ານຕາດກໍໄປຂຸຂັນນະ ກໍປະມານ 9 ໂລ.
ແຕ່ອັນນີ້ເຄີຍໄປບ້ານເພິ່ນແລ້ວ ໄປເບິ່ງແລ້ວມາແລ້ວເນາະ ບ້ານເພິ່ນຫັ້ນນະ ແບບຢູ່ອີສານເນາະ ສີສະເກດປະມານນີ້ນະ ນ້ອງວ່າໂອເຄໄດ້ຫຼາຍ ແບບ
ປູກຜັກ ມັນເໝືອນແບບ ບ້ານມີຫຼາຍແນວຢູ່
ຈະເລີນກວ່າບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ ເບິ່ງຖະໜົນທາງແດ່ ມັນພັດທະນາກວ່າບ້ານເຮົາຫຼາຍ. ບ້ານເຮົານີ້ແມ່ນ ໂອ້ຍ 6 ໂມງແຫຼະ 6 ໂມງນອນໃຜນອນມັນ ແບບບໍ່ແມ່ນ 24 ຊົ່ວໂມງຄືປະເທດໄທໃດ໋. ປະເທດໄທເຂົາແບບພັດທະນາຈະເລີນແລ້ວເນາະ.
ຕ່າງຈັງຫວັດກໍມີທີວົງທີວີເບິ່ງຫຍັງຢູ່ ເບິ່ງໜັງ ໄປຫາແນວກິນລອບຄ່ຳໆຄືນໆ ດຶກໆດື່ນໆ ກໍໄປຫາ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງວະ ຫາກົບຫາຂຽດຫຍັງ ຍາມຊ່ວງໜ້າຂອງມັນນະ ຫາປາຫາກົບ.
ຫຼາຍໆຄົນກໍວ່າ ແລ້ວພໍ່ແມ່ລະ ຖ້າຊິແບບມາໃຊ້ຊີວິດໃນປະເທດໄທ ມາຢູ່ນຳຜົວເລີຍລະ ພໍ່ແມ່ລະ ຈະຊິຖິ້ມພໍ່ແມ່ບໍ່? ອັນນີ້ແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ຖິ້ມ ແຕ່ເຮົານະ ແມ່ນ ຝາກໄປໃຫ້ໃຊ້ຕະຫຼອດ ຄືແບບ
ກໍມີເງິນມີທອງກໍຝາກໄປໃຫ້ໃຊ້. ໃຜຊິຖິ້ມພໍ່ຖິ້ມແມ່ ມັນບໍ່ຈະເລີນດອກ ມັນຫາກິນບໍ່ຈະເລີນດອກ.
ຫາກິນບໍ່ຈະເລີນ.
ພໍ່ແມ່ລູກກັນມາຕັດກັນບໍ່ຂາດດອກຄັບ.
ເຮົາເລີກຄືແບບບໍ່ໄດ້ຖິ້ມພໍ່ຖິ້ມແມ່ ເປັນລູກຄົນໂຕເນາະ ນ້ອງກໍຢູ່ບ້ານນຳພໍ່ນຳແມ່ ເບິ່ງດູແລພໍ່ແມ່ໄປ ແຕ່ວ່າຄືວາງແຜນໄວ້ແລ້ວ ຖ້າສ້າງບ້ານ ກໍຄືຢາກໃຫ້ແມ່ມາຢູ່ນຳ ຖາມວ່າຢູ່ໄດ້ບໍ່? ຢູ່ໄດ້ ກໍເຮັດບັດ ເຮັດບັດທ່ອງທ່ຽວ ຂຶ້ນມາຢາມມາດູ ມາຫາລູກຫັ້ນນະ.
ຄັນມີບ້ານກໍເຮັດບ້ານຢູ່ໄທ ແລ້ວກໍຢາກມີລາວອີກຫຼັງໜຶ່ງກໍຍັງດີ.
ແມ່ນ ກໍຢາກໄປເຮັດຢູ່ລາວສັກຫຼັງໜຶ່ງ ເພື່ອພໍ່ແມ່ເພິ່ນຢາກ ແມ່ນ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນຊິມາຫາເຮົາກໍໄດ້ ພາພໍ່ແມ່ທ່ຽວຢູ່ປະເທດໄທກໍໄດ້ ນີ້ມັນແບບຄິດໄວ້ແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ໆ ຄືແບບ
ບໍ່ແນ່ນອນ. ຄັນໄປລາວກໍໄປຢູ່ບ້ານເຮົາ ຄືຢ່າງເຮົາປູກໄວ້ອີກຫຼັງໜຶ່ງຊີ້ ເຮົາກໍໄປຢູ່ບ້ານເຮົາ ບ້ານສ່ວນໂຕເຮົາຈັ່ງຊີ້ ຄອບຄົວເຮົາ ຄືຜົວເມຍເຮົາຈັ່ງຊີ້ເນາະ ມັນກໍສະດວກສະບາຍຢູ່ ບໍ່ຄິດວາງແຜນໄວ້ເນາະ ເປັນອະນາຄົດມັນບໍ່ແນ່ນອນດອກ ແຕ່ຄັນ
ແຕ່ເດັດຂາດແມ່ນບໍ່? ບໍ່ໄປຢູ່ລາວເລີຍແມ່ນບໍ່?
ຄືຊິ
ໄປດຳນາບໍ່?
<laughs> ຄືຊິໄປຢູ່ບໍ່ໄດ້ດອກ. ຄືຢູ່ນີ້ກໍ 60 ກໍກະສຽນແລ້ວ ບໍ່ເບິ່ງຊົງ ເລີກເຮັດງານກໍກະສຽນຕອນອາຍຸ 60 60 ກະສຽນກໍຈະເຮັດຫຍັງ? ໄປຢູ່ບ້ານກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ເຮັດປູກຜັກປູກສວນໄປແລ້ວ.
ແຕ່ຢູ່ລາວບໍ່ມີຄຳວ່າກະສຽນເດ້ ເພາະຫຍັງ? ບໍ່ມີງານໝັ້ນຄົງ ບໍ່ມີງານແບບເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງ.
ມັນບໍ່ໄດ້ບັນຈຸ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຫຼັກ
ເລີຍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຄຳວ່າກະສຽນ ສະເພາະບ້ານນ້ອງນະ ແຕ່ໃນເມືອງບໍ່ຮູ້ອັນນີ້ ແຕ່ວ່າສະເພາະນອກເມືອງ ຄືແບບບໍ່ມີກະສຽນເລີຍ.
ຊີວິດຫຼັງກະສຽນມີເງິນກົງເງິນເກັບສັກກົງສັກກ້ອນ ແລ້ວກໍເປີດຮ້ານຂາຍຄົງຂາຍຂອງຫຍັງກໍໄດ້ຕົວະ ຄັນເຮົາອາຍຸຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ແຕ່ມັນກໍປູກຜັກປູກສວນ ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍບໍ່ອົດຢາກດອກ ຄັນຫາກິນເກັ່ງ ຂະຫຍັນໝັ່ນພຽນ ມັນຢູ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວລະ. ຄັນມີເງິນເກັບຈັກກ້ອນຫຼັງກະສຽນ ມັນກໍມີຢູ່ແລ້ວລະ ຈະມາກຈະໜ້ອຍຫຼາຍປານໃດກໍນັ້ນແຫຼະ.
ສົມມຸດວ່ານີ້ເດີ ສົມມຸດວ່າມັນແບບຊີວິດຄູ່ເນາະ ອີກຜູ້ຍິງກໍຢາກໄປຢູ່ລາວນະ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ລາວ ຕີກັນແບບນີ້ ຍ້ອນວ່າແຍ່ງກັນວ່າຜູ້ໃດຊິໄປຢູ່ບ້ານຂ້ອຍ ຜູ້ໃດຈະໄປຢູ່ບ້ານຂ້ອຍ ຊິເລີກບໍ່ແນວນີ້? ແບບສົມມຸດວ່າບັງຄັບອ້າຍໄປຢູ່ນຳ.
ຕ້ອງຄຸຍກັນໃຫ້ເຂົ້າໃຈ ຄືຕ້ອງເຂົ້າໃຈກັນທັງສອງຝ່າຍ. ຄັນຄຸຍກັນເຂົ້າໃຈບໍ່ໄດ້ກໍມັນກໍໄປລຳບາກອະ. ກໍຕ້ອງວາງແຜນໃຫ້ມັນດີ ໃຫ້ມັນຮຽບຮ້ອຍ. ຈັ່ງໃດມັນຢູ່ຄົນລະປະເທດແລ້ວເນາະ.
ແຕ່ເດັດຂາດບໍ່? ບໍ່ຢາກໄປແມ່ນບໍ່? ບໍ່ຢາກໄປ.
ຄຳວ່າໃຫ້ໄປຄືບໍ່ຢາກໄປດອກ ຄືຢູ່ພີ້ກໍຢາກດູແລອີ່ແມ່ອີ່ພໍ່ນຳ ພໍ່ອີ່ແມ່ກໍເຖົ້າແລ້ວເດ້ ສອງຕາຍາຍ ກໍຢາກຢູ່ໃກ້ຊິດລາວ ຢາກດູແລລາວ ກໍພາເມຍມາ ມີເມຍຄົນລາວ ພາໄປຢູ່ໄທແຫຼະ ມັນດີທີ່ສຸດແລ້ວ. ພາໄປຢູ່ບ້ານເຈົ້າຂອງ ຢູ່ລາວນຳ
ຄືແບບບາງຄົນກໍວ່າ ເປັນຫຍັງກາຕູນຄືແບບບໍ່ພາຜົວໄປຢູ່ບ້ານ ຄືແບບນ້ອງເຫັນບ້ານນ້ອງແລ້ວ ນ້ອງບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົາແບບໄປໃຊ້ຊີວິດແບບລຳບາກຫັ້ນນະ. ຄືແບບເຮົາຂຶ້ນມາໄທນີ້ຄືໜີແບບໝູ່ບ້ານເຮົາເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ໝູ່ບ້ານຢູ່ປະເທດລາວ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າແຍ່ນະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຮັກບ້ານເກີດເມືອງນອນເຮົາ ແຕ່ວ່າເຮົາໜີມາເພື່ອແບບສ້າງອະນາຄົດ ຫຼືແບບ ຕໍ່ໄປເນາະ ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ມີຄວາມສຸກນຳ ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ແບບມີລອຍຍິ້ມໄປນຳເຮົາຫັ້ນນະ. ໄດ້ຜົວຄົນໄທກໍດີຢ່າງໜຶ່ງ ກໍຄືແບບພໍ່ແມ່ມາຫາເຮົາກໍນອນຢູ່ບ້ານເຮົາຈັ່ງຊີ້ ອຸ້ຍ ແບບລູກຫຼານກໍໄດ້ຮຽນໜັງສືແບບຈັ່ງຊີ້ເນາະ ໂອ້ຍ ແຮັບປີຄ່ະພີ່ໆ ດີ. แต่ว่าเด็ดขาดแล้วนะ ไม่ได้ไปใช่ไหม ไม่ไปใช่ไหม
ຄືກໍເວົ້າອີ່ຫຼີກໍບໍ່ຢາກໄປ. ການໃຊ້ຊີວິດມັນກໍລຳບາກ ມັນຢູ່ທີ່ພີ້ກໍຢູ່ຢັນເຖົ້າແລ້ວນີ້ ມັນຕ້ອງເຮັດງານຕະຫຼອດດ້ວຍ.
พี่อาร์ตยังไม่ได้เคยไป แต่ว่าเคยเห็นสัมผัสมาได้ใช่ไหม
ເຄີຍເຫັນ ເຄີຍເບິ່ງວິດີໂອ ເບິ່ງຄລິບ ເບິ່ງຫຍັງ ໂທໄປຫານະ ກໍເບິ່ງສະພາບຄວາມເປັນຢູ່ຢູ່ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ວ່າມ່ວນບໍ່ມ່ວນ ວ່າມີຄວາມສຸກບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້.
ເຮົາວ່າຕ່າງກັນຫຼາຍບໍ່ ການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ບ້ານເຂົາກັບບ້ານເຮົາ ຕ່າງກັນຫຼາຍຢູ່ ບ້ານເຮົາມັນ
ທີ່ນ້ອງເມືອມື້ໜຶ່ງເນາະພີ່ໆ น้องก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาให้เขาดูหมดนะ ว่ามันเงียบมาก คือน้องยังไม่อยู่เลย ไม่อยากจะอยู่แล้ว คือมันเหงา ลูกชิ้นแบบเข็นตะล่อนตะล่อนมาขายยังไม่มีเลยค่ะพี่ๆ คือมันแบบน่ากลัว
ໄປງານສົບຍາຍກໍຢາກກັບມາແຕ່ຫາຜົວເດ້ນີ້ ວ່າບໍ່ຢາກຢູ່ວ່າຊັ້ນ.
<laughs> เพื่อนก็เหมือนกันพี่ๆ เพื่อนก็บอกว่าไม่อยากอยู่แล้ว ມີຜົວຄົນໄທຄືກັນ.
ເຮັດງານສົບແລ້ວກໍຟ້າວກັບຄືກັນວ່າຊັ້ນ ຄິດຮອດຜົວຢູ່ໄທ ຢູ່ພຸ້ນມັນງຽບເຫງົານະ ມັນຕ່າງຄົນຕ່າງຢູ່.
ແຕ່ວ່າຕອນເດັກໆນະ ຢູ່ນັ້ນກໍມີຄວາມສຸກເດ້ ເປັນຫຍັງຄືແບບເຮົາຂຶ້ນມາໄທແລ້ວ ໄດ້ເຫັນອະນາຄົດແບບແສງສີບໍ່ ລົງເມືອແລ້ວຄືວ່າບໍ່ເປັນຕາໜ້າຢູ່.
ມັນກໍມີສ່ວນ.
ແມ່ນບໍ່?
ວ່າເຮົາມາພໍ້ຄົນຫຼາຍແລ້ວມັນຮູ້ສຶກດີ ແລ້ວມັນບໍ່ເຫງົາ ບໍ່ ວັງເວງນະ.
ແບບ เราก็ไม่ได้อยากแบบดูถูกบ้านเรานะ คือแบบพูดความเป็นจริง ກໍຄືແບບ ປະສົບການນະ ກໍຄືນ້ອງເມືອເນາະ ນ້ຳອີ່ຫຍັງກໍເໝັນສາບ ປະມານນີ້ເນາະ ນ້ຳແບບ ເອີຍ ຖາມແມ່ວ່າ ແມ່ ນ້ຳມັນຄືເໝັນແທ້ ອີ່ແມ່ວ່າ ນ້ຳມັນກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຫຼືວ່າເຮົາແບບຢູ່ໄທດົນບໍ່ ຫຼືວ່າແບບນ້ຳເຂົາສະອາດຈັ່ງຊີ້ນະ ບັດບ້ານເຮົາມັນເໝັນກຸຍຫັ້ນນະ ຄືນ້ຳສ້າງປະມານນີ້ພີ່ໆ.
ຄືປະສົບຜ່ານມາແລ້ວ. ມັນບໍ່ແມ່ນປະປາ ມັນບໍ່ໄດ້ກອງ ຫຼືຈັ່ງໃດ ແຕ່ມັນນ້ຳສະນ້ຳບໍ່ຊັ້ນມາ ໜ້າຈະມີສ່ວນ.
ກໍເລີຍເໝັນກຸຍເໝັນສາບ ແຕ່ເດັດຂາດແມ່ນບໍ່? ຢາກຝາກໜຸ່ມໄທຫຼາຍໆຄົນວ່າ ຖ້າຢາກໄດ້ແຟນຄົນລາວ ຈະໄປດູ
ມາ 90% ນະ ໄປຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຟັນທົງເລີຍນະຄັບ ຄັນໃຜໄປຢູ່ໄດ້
ນອກຈາກວ່າທຸລະກິດເນາະ ແບບ
ຍົກນິ້ວໃຫ້ເລີຍ ຄຳວ່າຄັນໃຜໄປຢູ່ໄດ້ນີ້ ຄືວ່າອົດທົນສູ້ສຸດຍອດແລ້ວຄົນນີ້ວ່າ.
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพวกดารานะ พวกดาราไทยลาวนะ เกี่ยวเฉพาะคนธรรมดาที่แบบไปอยู่
อันนั้นเขาคนมีตงมีตังค์นั่นเนาะ ເຂົາຢູ່ສະພາບແວດລ້ອມ ເຂົາຢູ່ໂຮງແຮມພຸ້ນນະ ເຮົາຢູ່ບ້ານເຮົາທຳມະດານີ້ ນອນພັດລົມຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຂົາມີລົດມີລາຂີ່ຕະຫຼອດເວລາ ໄປໃສມາໃສເຂົາກິນແຕ່ຂອງສັ່ງກົງສັ່ງແກັບພຸ້ນນະ ເຂົາຊື້ກິນຕະຫຼອດ. ແຕ່ວ່າ 90% ວ່າຜູ້ຊາຍໄທໄປຢູ່ທີ່ລາວວ່າ ຄວາມຄິດສ່ວນໂຕນະວ່າຢູ່ຍາກຢູ່ ມີຄົນເຄີຍຢາກໄປ ເຄີຍພາໄປ ແຕ່ກໍໄປຢູ່ບໍ່ໄດ້ ກໍຕ້ອງກັບມາ ກໍຕ້ອງມາໃຊ້ຊີວິດຢູ່ໄທຄືເກົ່າ ຍັງກໍໄປຫາເງິນຫາທອງຫາຄຳຢູ່ກຸງເທບ ຕັ້ງຫຼັກຕັ້ງແຫຼ່ງ ສ້າງເນື້ອສ້າງໂຕ ສ້າງຖານະ ກໍກັບໄປຢູ່ບ້ານເກີດໃນອະນາຄົດ. ແຕ່ຊ່ວງນີ້ກໍເຮັດງານກ່ອນເນາະ ເຫຼືອອີກ 20 ປີກະສຽນພໍດີ ອີກ 20 ປີກໍ
ເຖົ້າແລ້ວ
ເຖົ້າຕົວ 60 ເນາະ.
ເຖົ້າແລ້ວ ປາແລ້ວ.
อ่ะ ພີ່ໆ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ຈ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກະ
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດກໍຄອມເມັນທັກທາຍຄຸຍກັນໄດ້ເດີ ໂຊລັວບືນເດີ ໄດ້ແຊມຊາຍຈະການລັວກຸຍ ພາສາກຸຍ ພາສາຂະແມ ແລ້ວກໍនិយាយគ្នា ປຶກສາគ្នាបានເດີ ທັກທາຍគ្នាបាន ສະແດງຄວາມຄິດເຫັນបាន ຈັ່ງຈະເນາະ ຈະແນ່ ຍັງໜາສະໜອມຍັງເກີຍໜາບັນ ປົນລຽວ ບືນເດນລຽວໃນນະ ແລະໄດ້ບືນນຶດ ໄອ້ຄືຫຼືບໍ່ຄືໃນເນຍກໍເຈົ້າຄອມເມັນໃຕ້ນວນເດີ ເມນູແຊມຊາຍ.
โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ต่อน้องนะคะ พี่ๆ นะคะ ถ้าสองคนพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງໜຸ່ມໄທ ທີ່ວ່າເພິ່ນອອກມາເປີດໃຈຕໍ່ແຟນຂອງເພິ່ນ ກໍຄືນ້ອງກາຕູນເນາະ ເຊິ່ງວ່າເປັນພັນລະຍາທີ່ວ່າເປັນສາວລາວ ຄົນລາວເຮົາເນາະ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນມີສາມີເປັນຄົນໄທທຸກຄົນ. ເພິ່ນກໍໄດ້ສອບຖາມກ່ຽວກັບຄວາມຮູ້ສຶກຂອງສາມີຂອງເພິ່ນເນາະ ຖ້າຫາກວ່າໃຫ້ມາຢູ່ຝັ່ງລາວນຳພັນລະຍາຂອງເພິ່ນຈະຢູ່ໄດ້ບໍ່? ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງໜຸ່ມໄທກໍຄືເພິ່ນຈະບໍ່ມາຢູ່ໃນຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າມາຕັ້ງຫຼັກປັກຖານຢູ່ໃນປະເທດລາວເນາະ. ເຫດຜົນກໍຄືດັ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ເປັນຕົ້ນວ່າການດຳລົງຊີວິດ ຫຼືວ່າການທຳມາຫາກິນອີ່ຫຍັງມັນກະຄ່ອນຂ້າງຈະຫຍຸ້ງຍາກ ວຽກງານກະບໍ່ຄ່ອຍຈະມີຄືຢູ່ໃນຝັ່ງໄທເນາະ ແລ້ວກະອາຫານການກິນບໍ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງ ລວມທັງການດຳລົງຊີວິດຢູ່ນຳຄອບຄົວ ຫຼືວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງກະແຕກຕ່າງຈາກຝັ່ງໄທ. ອັນນີ້ເປັນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງໜຸ່ມໄທທີ່ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ. ຖ້າພີ່ນ້ອງຫາກມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດຕໍ່ກັບເລື່ອງລາວນີ້ ໂດຍສະເພາະແມ່ນພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທີ່ຢູ່ໃນຝັ່ງໄທເນາະ ບາງຄົນກໍອາດຈະເຄີຍມາທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າມາຢາມຍາດຕິພີ່ນ້ອງຢູ່ໃນຝັ່ງລາວ ມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດແດ່ທຸກຄົນ ແຕກຕ່າງຈາກໜຸ່ມໄທເພິ່ນເວົ້າມາບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າມັນມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນແນວໃດ ກໍສາມາດຄອມເມັນມາໃຫ້ບ່າວລຸຍໄດ້ຮັບຮູ້ເພີ່ມເຕີມຢູ່ໃນໃຕ້ຄລິບວິດີໂອນີ້ໄດ້ເດີເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍກະຈະຂໍອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຖ້າຫາກຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປ ບ່າວລຸຍມີເລື່ອງລາວອັນໃດກ່ຽວກັບຄົນໄທ ຄົນລາວ ໂດຍສະເພາະແມ່ນໜຸ່ມລາວ ໜຸ່ມໄທ ສາວລາວ ສາວໄທ ກະຈະຄອຍມານຳສະເໜີໃຫ້ບັນດາທ່ານມາໂອ້ລົມກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໃຫ້ໄດ້ຮັບຮູ້ຫຼາຍໆເລື່ອງລາວເນາະທຸກຄົນ. ສຸດທ້າຍນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍກະຈະຂໍອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພຽງສ່ຳນີ້ເດີເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.